สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss นะคะทุกคนวันนี้นะคะคิ้วโล่งมากแน่นอนค่ะวันนี้เราจะมาสอนทุกคนเขียนคิ้วกันนั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นการสอนหลังจากที่เราสอนล่าสุดมาน่าจะประมาณสองปีที่แล้วแล้วก็คนดูเยอะมากๆนะคะวันนี้จะมาอัปเดตหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าเขาเขียนกันยังไงก็คือการเขียนคิ้วแบบฟุ้งๆเรียงเส้นอย่างสวยงามนะคะซึ่งคลิปก่อนเนี่ยก็จะเป็นการเขียนคิ้วแบบปกติในช่วงสองปีที่แล้วที่ฮิตกันอะไรเงี้ยปัจจุบันก็คิดแบบใหม่แล้วแล้วก็จะมาสอนแบบใหม่นะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนได้เห็นกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเขียนคิ้วเราต้องบำรุงขนคิ้วขนตาก่อนนะคะบางคนอาจจะคิดว่าแบบไม่สำคัญไม่ค่อยดูแลขนคิ้วขนตาเท่าไหร่เพราะบางคนรู้สึกว่าแบบก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนน่ะที่แบบขนคิ้วน้อยๆอะไรเงี้ยก็ควรบำรุงบ้างอย่างตู่ต้องบำรุงเพราะว่าเราปัดมาสคาร่าเราทำอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยบางทีมันหลุดออกไปเยอะมากๆนะคะเราก็ต้องใช้ essence บำรุงมันด้วยวันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้ชื่อว่า Kathy Lash and Brow Essence นะคะเขาเป็นเจลเร่งคิ้วแล้วก็ขนตาที่แบบจะช่วยทำให้ลดการหลุดร่วงของขนตาของเราได้แล้วก็ช่วยเร่งการแบบว่า งอกขึ้นมาของขนตาขนคิ้วนะคะคือเขาจะไปกระตุ้นเซลล์รากขนที่ทำให้เขางอกแล้วก็ยาวไวขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ขนคิ้วขนตาของเราแข็งแรงขึ้นในสองสัปดาห์ด้วย
ส่วนนี้ก็เป็นคลิปที่พี่กระแตเนี่ยก็ได้ลองใช้มานานมากๆ
เพราะว่าคิ้วสวยจังเลยบำรุงยังไงคะนี่เลยค่ะใช้ตัวนี้ปัด
แล้วก็ ขนคิ้วนางคือแบบจึ้งมากทุกคน แล้วก็เลยลองหยิบตัวนี้มาแบบลองใช้บ้าง
ทุกเช้า ก่อนนอนคือทาแล้วมันขึ้นจริงยาวจริงนะสองอาทิตย์จะรู้สึกได้แล้วจับขนคิ้วก็จะรู้เลยว่าเออขนคิ้วมันแบบแข็งขึ้นมันดูหนาขึ้นนะคะแล้วก็ดกดำขึ้นด้วยนะคะ
เพราะว่ามันน่าสนใจสุดๆ
อย่างตัวเราอ่ะขนตาร่วงเยอะมากเพราะว่าติดขนตาทีดึงกาวออกมาก็คือขนตาหลุดมาด้วยแล้วก็ตัวนี้เขาคิดสูตรมามากกว่าสองปีนะคะแล้วก็ผ่านการทดสอบ hypoallergenic แล้วนะคะก็คือไม่ระคายเคืองใครที่แบบว่ากลัวใช้แล้วแสบตาอะไรเงี้ยแล้วอันนี้เราใช้นะไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนเคยแบบพลาดทิ่มตามาแล้วนะคะไม่แสบตาจริงๆทุกคนแล้วก็เป็น essence ที่เข้มข้นด้วยสารสกัดสามสิบสามชนิดนะคะเขาบอกว่าอันนี้ก็คือเทียบเท่า counter brand ได้เลยแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้สารสกัดได้รับสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกด้วยแล้วก็นวัตกรรมสองเหรียญทองนะคะจากทางสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เกาหลีด้วยอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาใช้ให้ดูเวลาที่เปิดออกมาทุกคนจะเห็นว่ามันมีแปรงสองรูปแบบนะคะก็คือจะเป็นแบบสองฟังก์ชันแบบนี้นะคะข้างบนจะเป็นตัวกำมะหยี่แล้วก็ข้างล่างจะเป็นที่ปัดขนเหมือนแบบขนคิ้วขนตาอะไรปกติเลยนะคะวิธีใช้นะคะเราก็จะปัดขนคิ้วก่อน แล้วก็เราจะปัดไปแบบว่าให้ขนคิ้วตั้งๆแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเขียนคิ้วต่อก็ให้ตัวเนี้ยมันเป็นการแบบว่าปัดขนคิ้วเซ็ตคิ้วไปในตัวเลยแล้วก็แอบทาขนตาด้วยนิดนึงใช้หัวกำมะหยี่นะคะในการทาทาลงไปอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ราคาหลักร้อยค่ะทุกคน แต่ว่าคุณภาพโอเคมากๆ packaging อะไรเงี้ยก็คือคุณภาพดีเลย ใครที่มีปัญหาขนคิ้วร่วงขนตาร่วงหรือว่าขนคิ้วน้อยขนตาน้อยลองไปซื้อมาใช้ดูนะทุกคนแนะนำมากๆ โอเค ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่โหมดการเขียนคิ้วแบบจริงจังกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนว่าผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วมันมีหลายแบบมากๆ แบบแรกที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีมากๆก็คือจะเป็นดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ ซึ่งหลายแบรนด์ก็ทำออกมาหลากหลายสไตล์นะคะ ทั้งแบบหัวตัดหัวกลมหัวเล็กยังไงก็ตามอะไรเงี้ยก็คือดินสอเขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝุ่นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ของโซอีวานะคะทุกคน นี่แบบฝุ่น ซึ่งแบบฝุ่นก็มีหลากหลายยี่ห้อตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาสูงราคาแพงเลยก็มีนะคะ อีกแบบหนึ่งที่นิยมมากๆแล้วก็เราชอบมากๆก็จะเป็นแบบเจลแบบนี้นะคะ เป็นแบบเจลแบบนี้ อันนี้ของเมลินดานะคะ ราคาดีงามมากๆ ซึ่งแบบเจลเนี่ยข้อดีของเขาก็คือมันจะติดทนมากๆ แล้วก็เขียนง่ายนะคะ แต่ว่าในการควบคุมเนี่ยมันก็อาจจะยากกว่าตัวฝุ่นนิดนึง เพราะว่าตัวเจลมันจะมีความลื่นกว่าอะไรเงี้ย บางคนเขียนพลาดมันแบบวืดเลยก็มี แต่ว่าก็ลบง่ายอยู่ดีนะคะ แล้วแต่คนจะชอบ แต่ส่วนตัวตัวชอบใช้เจลก่อน แล้วก็ใช้ฝุ่นลงตามทีหลัง มันจะทำให้ติดแน่นทนนานมากขึ้น เพราะว่าตัวเนื้อเจลมันทำให้แบบเกาะทุกอย่างหนึบดีมาก get ปะเออ พอใช้คู่กันมันก็เลยโอเคมากๆนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมาสคาร่านั่นเองค่ะ จริงๆมันมีมาสคาร่าคิ้วอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าเราอ่ะชอบใช้ของ Maybelline ตัวนี้ เพราะว่าด้วยความที่มันทนแล้วมันก็งัดขนคิ้วของเราให้ตั้งได้อย่างสวยงาม ซึ่งเราอ่ะจะใช้เป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะนิยมใช้สีดำ แต่ว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าสีดำมันทำให้หน้าดุเกินไป แต่ถ้าเกิดใครอยากหน้าดุแบบหน้าฟาดๆใช้สีดำได้เลยไม่ติดนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสีน้ำตาลทำให้หน้าเราดู soft กว่า ดูไม่เข้มจนเกินไปนะ อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจำเป็นไหม แต่ถ้าใครที่รักการแต่งหน้าจะบอกว่าควรมีก็คือ Benefit twenty-four Hour Brow Setter นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเจลแบบใสที่ช่วยเคลือบคิ้วอีกทีนึงที่ทำให้คิ้วอ่ะตั้งสวยมาก ทุกคนสวยมากๆ จริงๆมีอีกหลายอย่างนะที่อยากจะแนะนำแต่ว่าวันนี้หลักๆเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเยอะเกินไปเดี๋ยวทุกคนทำตามไม่ทัน แต่ว่าถามว่าเราจะใช้ทั้งหมดนี้ไหมก็คงไม่ เพราะว่าเยอะเกินไปหลักๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวนี้ก่อน เป็นมาสคาร่านะคะ จาก Maybelline สีน้ำตาล เอามาปัดขนคิ้วก่อน อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เราจะทำให้คิ้วมันตั้งๆเรียงเส้นสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเขียนก่อนเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าขนคิ้วเรามันจะไปที่ทางไหนนะคะ เราก็เลยต้องปัดขนคิ้วก่อนการเขียนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะที่ชอบทำวันนี้อาจจะพูดมากนิดนึงนะทุกคนคืออยากอธิบายทุกคนแบบ get จริงๆอะไรเงี้ย บางคนอาจจะถนัดเขียนก่อนแล้วค่อยปัดอันนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก็คือ ตอนนี้คิ้วเราอ่ะมันเหมือนมันเล็กใช่ปะมันไม่ได้แบบใหญ่กว้างมาก จริงๆแล้วขนคิ้วเรามันกว้างกว่านี้ แต่ว่าเราอ่ะกันคิ้วให้มันเล็กนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปัดมาสคาร่าให้มันแบบตั้งขึ้นอ่ะ ขนคิ้วเราอ่ะมันจะดูกว้างขึ้น ทีนี้พอคิ้วเรามันกว้างอยู่แล้วอ่ะแล้วเราไปปัดให้มันกว้างอีกอ่ะ ด้วยความที่ตาเราก็เล็ก จมูกเราก็เล็ก ปากเราก็เล็ก แต่ถ้าขนคิ้วเราใหญ่อ่ะมันจะแปลกมากๆทุกคน เราก็เลยเลือกที่จะกันคิ้วให้เล็กเผื่อในการปัดมาสคาร่านะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันใหญ่ขึ้นจริงไหม มันใหญ่ขึ้นจริงทุกคนเชื่อสิ แล้วก็เวลาใช้มาสคาร่า ตาปัดขนคิ้วแนะนำว่าให้เบามือนะคะ ถ้าใครเบามือไม่ได้แนะนำให้เช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ก่อนหนึ่งนะฮะ นี่ปัดขึ้นแบบนี้ เห็นไหมทุกคน พอเราปัดแล้วอะขนคิ้วแล้วมันจะมีความตั้ง แล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้นกว่าข้างที่ยังไม่ได้ปัด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกันคิ้วให้มันแบบทรงพอดีพอดีนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงปัดเพื่อจัดมันนิดนึง แล้วก็ปัดเอาส่วนเกินออกด้วยนะคะ เราจะใช้วิธีการปัดตั้งตรงหัวนะคะ แล้วก็ค่อยๆงัดในด้านนี้ แล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าอันนี้มันยังหนาเกินไป แล้วก็ไม่อยากจะใช้ทิชชู่เช็ด เพราะว่าเปลือง ก็อาจจะใช้วิธีนี้ได้นะคะ ในการใช้มาสคาร่า แล้วก็ปัดไปที่ตัวแปรงที่ไม่ได้มีสีอะไรอย่างอื่นนะ แล้วก็ค่อยใช้ตัวแปรงเนี่ยมาปัดขนคิ้วเราอีกทีนึง ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยได้เหมือนกันเลย บางทีทุกคนเราปัดแล้วขนคิ้วแล้วมันไม่เท่ากันแล้วมันไม่สวยอะเราอาจจะใช้แปรงเนี่ยในการรูดตรงนี้หนึ่งที เพื่อทำให้มันหักในจุดเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดทับด้วย Benefit ยี่สิบสี่ Brow Setter นะคะ เป็นแบบใสๆเพื่อทำการปัดให้มันแบบเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ปัดแล้วก็พยายามจัดเรียงเส้นให้มันสวยๆนะคะ ตอนนี้เราปัดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าคิ้วเรามันดูใหญ่มากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเก็บรายละเอียดนะคะ ด้วยการใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของโซอีวานะคะ จะใช้สีน้ำตาลประมาณนี้ มาเติมตรงบริเวณหางแล้วก็ส่วนที่ขาดนะฮะ แล้วก็ลากหางต่อไปเลย เริ่มจากการเขียนด้านล่างก่อนนะฮะ แล้วก็ปัดด้านบน การใช้ฝุ่นเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำหนักเนี่ยดูแบบว่าสวยงามกว่านะคะ ดูฝั่งที่ยังไม่ได้เติมหางนะคะ กับฝั่งนี้ที่เติมหางแล้ว ถ้าสมมติว่าบางคนที่รู้สึกขนคิ้วฉันเรียงเส้นไม่สวยเลยอาจจะเขียนขนคิ้วขึ้นมาเองได้เพิ่มเติมนะคะ เราใช้เป็นตัว Cross Look ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นหัวตัดแบบนี้เพื่อทำให้การเขียนคิ้วหรือว่าเขียนเส้นขนขึ้นมาเนี่ยมันธรรมชาติ เวลาเขียนเนี่ยก็อาจจะต้องปัดแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยชึบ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 เราพยายามเลือกตัวที่มันแบบสามารถเขียนเป็นเส้นขนได้ เติมให้มันดูแบบว่าฟุ้งขึ้นนะคะ เราสามารถเขียนเหมือนแบบเป็นเส้นขนออกมา อ่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า เฮ้ย มันใหญ่มาก แล้วมันแบบ มันดูฟุ้งเกินไปหรือเปล่า สิ่งที่เราทำได้นะคะก็คือการเก็บขอบคิ้วนั่นเองค่ะ ก็คือการใช้คอนซีลเลอร์ ซึ่งวันนี้เราใช้ NARS นะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวแบนแบบนี้นะคะ ที่สามารถที่จะทำให้ขนคิ้วแล้วมันกริบขึ้นได้ แล้วก็แตะไปที่คอนซีลเลอร์แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็รูดเลยค่ะ อาจจะกลบด้านบนนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเราเขียนไม่สวย แล้วก็กลบกลบมันได้นะคะ อ่ะทุกคนดูข้างที่เราเก็บขอบด้วยคอนซีลเลอร์กับข้างที่ยังไม่เก็บ เห็นไหมว่าขนคิ้วที่เรารู้สึกว่าเราเขียนไปแล้วมันเกินเกินเนี่ย มันก็ถูกเก็บด้วยคอนซีลเลอร์แล้วทำให้อยู่ในจังหวะที่มันกำลังสวยนะคะ จริงๆมันจบแค่นี้ก็ได้แต่ว่าอยากสอนเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็คือการใช้อายไลเนอร์ในการวาดขนคิ้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะจะใช้เป็นตัว Cosluxe เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ จะแนะนำว่าให้ใช้เป็นสีน้ำตาลที่น้ำตาลใกล้เคียงกับเส้นขนหรือว่าสีเขียนคิ้วของเรามากที่สุดนะ อย่างอันนี้มันก็จะเป็น dark brown ใช่ปะเราก็ใช้ความหัวแหลมของเขาเนี่ยในการตวัดเส้นไปที่ขนคิ้วของเรา ซึ่งก็ต้องระวังนิดนึงนะคะทุกคนอย่าให้มันเข้มจนเกินไปพยายามเบาๆมือแล้วก็ค่อยวาด แล้วเราก็อาจจะลงแบบว่า shimmer เบาๆที่ใต้คิ้วนะคะ เพื่อทำให้คิ้วของเราดูโดดเด่น
Couldn't make it through another day. Every turn just seemed to be an up and uphill battle. I was trying to make it on my own, my way. You were knocking on
อ่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เป็นการสอนเขียนคิ้วแบบละเอียดสุดๆนะคะ ซึ่งจริงๆบางคนก็อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ลองไปปรับใช้เข้ากับตัวเองได้นะทุกคน แต่จะบอกว่าจริงๆเมื่อกี้มันขั้นตอนเยอะมากนะ เราอาจจะลดทอนอะไรบ้างเผื่อแบบบางคนใช้ในชีวิตประจำวันอาจจะแค่ปัดมาสคาร่าแล้วก็เติมหางคิ้วแค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบต้องออกงานแล้วอยากได้คิ้วอุยๆเหมือนแบบช่างแต่งหน้าเลยก็ลองวิธีนี้ดูนะคะทุกคนจะต้องระวังมือเบามือกันบ้างนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็ฝากตัว Kathy Lash and Brow Essence ไว้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากคิ้วอุยคิ้วปังก็อย่าลืมปัดก่อนนอน ปัดตอนเช้า ก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ